อสมและศูนย์แพทย์ชุมชนตำบลหนองบัว ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญมหาบุญอันยิ่งใหญ่ด้วยการทอดผ้าป่าสามัคคี เป็นมงคลแก่ชีวิตต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในมงคลครั้งนี้ ท่านจะได้ทำบุญกับผู้ป่วยติดเตียง ด้วยการสมทบปัจจัยซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ เช่น เตียงนอน ที่นอนลม ที่นอนน้ำ ป้องกันแผลกดทับ เครื่องดูดเสมหะ ถังออกซิเจน เครื่องผลิตออกซิเจน และอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็น เพื่อให้ครอบครัวและผู้ป่วยติดเตียงยืมใช้ที่บ้าน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งนี้ อสมตำบลหนองบัว และเจ้าหน้าที่ศูนย์แพทย์ชุมชน เป็นเจ้าภาพสำหรับเจ้าภาพฝ่ายสงฆ์ พระพุทธิสารโสพล เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระครูปทุมธรรมาภิบาล เจ้าคณะอำเภอเมืองหนองบัวลำพู พระครูขันติธรรมมานุกูล เจ้าคณะตำบลลำพู เจ้าอาวาสวัดหนองแซง พระมหาประนมพร คุณวีโร เจ้าอาวาสวัดศรีคุณเมือง เป็นเจ้าภาพ กำหนดการ วันพฤหัสบดีที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันรวม ณ บริเวณ หน้าอาคารศูนย์แพทย์ชุมชน ตรงข้ามกับโรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร และทำการทอดผ้าป่าในวันศุกร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ขอเชิญทุกท่านร่วมทอดผ้าป่ามหากุศล และรับประทานอาหารร่วมกัน ท่านสะดวกมาวันไหน ไม่ว่าจะวันที่ ห้า หรือวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ทั้งสองวัน หรือจะมาทั้งสองวันทางเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง สำหรับท่านที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาด้วยตัวเอง และมีความประสงค์จะทำบุญ สามารถโอนเงินเข้าบัญชีกองทุนอสมตำบลหนองบัว ธนาคารธกสหมายเลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สอง สี่ สี่ เจ็ด ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ บัญชีกองทุนอสมตำบลหนองบัว ธนาคารธกส หมายเลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สอง สี่ สี่ เจ็ด ท่านที่โอนเข้ามาแล้วสามารถแคปหน้าจอหรือส่งไลน์มาแจ้งที่อสมตำบลหนองบัวได้ทุกคนหรือแอดไลน์ดิฉันนางประหยัดธุระแพง ด้วยเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สาม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ชื่อประหยัดป้าปอศูนย์แพทย์นะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้ค่ะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวที่บริจาคบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ